ดารามาละเด้อ เจ๊นกน้อยมาแล้วค่ะ <laughs> คิดถึงมากเลยคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดค่ะคิดฮอดทักทายกันก่อนเนาะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ แม่ใหม่ป้ายแดงมาละเด้อแม่ใหม่มาละเด้อ กำลังใจ โอ้ นกจ้า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าค่อยเหงาเพียงใดนกจ้าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหมค่อยเหงาเศร้าสวง โอ้ นกเอ๋ย อย่ามาเย้ยเจ้ามีคู่ควง เขาจากไปอยู่ไกลลับลวงดวงใจค่อยหลงติดบ่วงเปลี่ยนคู่ควง หนีไกลไม่ คืนป้อนเหยื่อหยอกเย้ายั่วกันโอ้ตัวฉันยิ่งตรมคมคืนพอบินเจือยแจวเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่นแต่ค่อยกลับเหงาทุกคืน อยากจะชื่นดังนกน้อยจัง โอ้นกน้อย ฝากคำค่อยไปหาเขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชังจงกลับมาให้ความหวัง อย่าด่วนชัง ค่อยขอ ฝากคำ ป้อนเหยื่อหยอกเย้ายั่วกันโอ้ตัวฉันยิ่งตรมคมคืนพอบินเจือยแจ้วเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่นแต่ค่อยกลับเหงาทุกคืนอยากจะชื่นดังนกน้อยจัง โอ้ นกน้อย ฝากคำคอยไปหา เขาบ้าง เขาจะรักหรือว่าจะชัง จงกลับมาให้ความหวัง อย่าด่วนชัง ค่อยขอ ฝากคำ แถมไปเลย <laughs> เฮาอย่าเรียนแนนหลายเพิ่นสิว่าเฮาเปิดแผ่น โอ้สั้นสายใหญ่ยังพี่น้องเอ่ยคือหอดเด้อพี่น้อง จะแม่นอยากได้อยากดีซ้ำเท่า อยากได้อยากดีซ้ำเท่าคักกันยังว่าลูกเต้ากะหลายเนาะ แล่นไปพุนวิหารแดงแล่นมานี่พี่น้องรถกระติดพ่อรถบ่มาบ่ได้เด้นี่ต้องมากราบขอพรยาซ่อมของเฮา ค่ะแล้วก็มารับพรรับความหักจากพี่จากน้องสุผู้สุคนที่สิมอบให้ยายนกน้อยนี่ล่ะ บุญบ่หลายสายบ่ยาวบ่ได้มาเพราะยายหลอดจนว่าตายจากพี่น้อง ปีกายนี่ยายนกก็บ่ได้มาเนาะบ่ได้มาจากปีละเหือพี่น้องจ๋า ตั้งแต่โควิดนี่แม่ ตั้งแต่โควิด เออค่ะเอาบัดนี้มวนยาวเลยเนาะมวนยาวขอบคุณกำลังใจเด้อแม่ใหม่ยังป้ายแดงอยู่ยังอ่องตองอยู่จ้า <laughs> เอาไปต่อเลยลูกไป